เห็นได้ชัดว่ากราฟิกเน่า นี่สามหัวติดนะ นี่ โคตรคูลอ่ะ สวัสดีครับ part ต่อจากคลิปที่แล้ว มาปลด AS VAL กัน มาดู stat ของ AS VAL ดีกว่า damage ยี่สิบแปด อัตราลั่น แปดสิบ แรงกว่า Cr ห้าสิบหก นะ อันนี้ปืนใหม่ อุ้ย คิโล คิโลหนึ่งสี่หนึ่ง เอาว่าปืน Warzone นี่เป็นปืน Warzone นะ คิโลหนึ่งสี่หนึ่ง นี่ก็ปืน Warzone นี่ก็ปืน Warzone อันนี้ก็ปืน Warzone ไอ้ปืน Warzone เยอะจังเลยอ่ะ เอ่อ อันนี้ไม่ใช่โมเดล Warzone อ่า อันนี้ก็ปืน Warzone อ่า โอเค เอาจริงๆนะ เอ็ม สิบหก ปืนของโควอลแต่เข้า Warzone คนละโมเดล ไป ไปปลดกัน วันนี้ไม่เลือก Shipment นะ วันนี้เลือก Nuketown headshot สามสิบตัว ก็ยิงๆไปบ้างแล้ว ถ้าเราอยากแบบปลดปืนรวมๆ เราไม่ต้องแบบไปโฟกัสว่าเฮ้ยตานี้ต้อง headshot ตานี้ต้องอะไร ยิงยิงแบบรวมๆ ยิงแบบรวมๆ อืม ถ้า hip fire ก็ hip fire ให้โดน headshot อย่างเงี้ย มันก็ถือว่าแบบแบบปืนหนึ่งต้องแบบต้องยิงห้ามเล็ง ไอ้ปืนต้องยิง headshot ก็ฆ่ามันพร้อมอะไรอย่างเงี้ย โอเค ใช้ เอ อาร์ ยิงสังหารศัตรู ชืบ จริงผมน่าจะพกมีดมานะเนี่ย อุ้ย อู้ ถือว่าหาห้องไวนะครับเนี่ย มันชง headshot ปลด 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 AS VAL โอ้โหโหโหต้องคุมปืนให้อยู่ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ายิงขึ้น ถ้า ถ้าที่ยิงขึ้นอยู่เนี่ยคือ คือพยายามให้ให้มันโดน headshot เพราะปกติเราเราก็ต้องแบบเน้นยิงหัวอยู่แล้ว แต่หัวขึ้นไปอย่างนี้ก็ไม่ได้ นั่นไง มี loadout อื่นไหมที่เป็น Assault Rifle อะ ไม่มีครับ เปิดดู ยู เอ วี โอ้โห ข้างหน้าเพียบเลย ยากอยู่นะเนี่ย เฟสนี้ยากอยู่นะ โอ้โห ติดเพื่อน ไม่เป็นไรเราเข้าไปสตัน อืม ดู บุ้ม แล้วก็ headshot แบบ easy headshot แบบ easy อุ้ย สามร้อยหกสิบ อื้อหือ ยิงไม่โดนเลย ถ้าเราหันเร็วๆอ่ะ แล้วเราดู อื้อหือ ถ้า ถ้าแบบระยะใกล้ๆ เราจะยิง headshot ได้ดีขึ้น นี่ ตรงร่องนี้มี แน่นอน อ้อมอ้อม เราต้องอ้อมหลัง ชุบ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  อือหือ ใกล้ๆอย่า อย่าเล็งนะ ใกล้ๆห้ามเล็ง ซึ่งก็ทำให้ดู <laughs> ว่าถ้าใกล้ๆเล็งเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่อย่างนี้ต้องเล็งนะ <laughs> เปิดอยู่ ชึบ ดัก ดัก อุ๊ย แหม ใครยิง อุ๊ย อื้อหือ เอาครับ วิธีดูว่ามัน headshot หรือเปล่านะ ให้สังเกตตรงแถบข้างบนน่ะ ไอ้แถบที่มันขึ้นมาเวลาเราคิวอ่ะ เนี่ย เนี่ย ถ้าเวลาเรา ถ้าเวลาเรายิง ยิง ยิง ยิงคนได้ฮะ มันจะขึ้นแถบข้างบนใช่ไหม เนี่ยครับ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ ข้างบนครับ มันจะเป็นรูป เอ่อ หมวกทหารโดนกระสุนเจาะทะลุ อ่า มันเป็นรูปหมวกทหารขึ้นมา ก็แสดงว่าเรายิง headshot แล้วก็ดูตรง scoreboard ทางด้าน เอ่อ ด้านซ้าย เนี่ยครับ ถ้ามันขึ้นรูปหัว ถ้ามันขึ้นแบบเป็นวงกลม เป็นหัวกะโหลกแดงๆอ่ะ ก็แปลว่าเรายิง headshot เมื่อกี้ไม่ headshot เลย อยาก headshot ต้องมั่นใจ มั่นใจ นะครับ บูม ตรงไหนอ่ะ โอ้ ตรงนี้ จุ๊บ บีฮอปไป นี่ headshot อีก อืม อุ้ยระเบิด โอ้ มันคือเซมเทคเหรอ หรือว่ามันคืออะไรเมื่อกี้ ไป เต็ม เปิด ยู เอ วี เพราะว่าในนี้มีศัตรู อุ๊ย หรือว่าถ้าอยากรู้ว่า headshot หรือเปล่าก็สังเกตจากเสียงก็ได้ครับ ว่ามันจะเป็นแบบ มัน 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 มันจะดูแบบเสียง เสียง เสียงมันจะมันแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ย แต่เสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่ไม่ใช่เสียงเสียงปืนนะ อ๋อ ตาแรกเราจะปลดได้หรือเปล่า นี่ เชิดหน้าอีกแล้ว ดูนะ ดู ดู headshot headshot skin ที่ได้คือ skin รีบานะฮะ เพิ่งได้มาเมื่อวาน อ่า กี่ตัวเนี่ย ว่าผมว่าผมยิงไปไม่กี่ตัวหรอก ได้อะไรบ้าง ยังไม่ได้ AS VAL อีกเหรอ ห้าร้อย ซี พี เอ้ย ห้าร้อย อ๋อ ไม่ใช่ ห้า ห้าร้อย ห้าร้อย พี สี่สิบสองเองอ่ะ เออ สี่สิบสองเอง ไหนดูซิ เหลืออีกกี่ตัว อีกห้าตัว headshot อีกห้าตัว ต้องเล่นให้จบด้วย ระยะเวลาเล็งยิง ความแม่นยำเมื่อเล็งยิง อืม ใส่ ถ้าอยากได้ hipfire ต้องนี่ ใส่เมิร์ก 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 นั่นแหละ อีกห้าตัวเราไม่ต้องเล่น hardpoint ก็ได้มั้ง เราเล่นนี่ดีกว่า frontline frontline เล่น frontline ก็ได้ Nuketown รัสเซียไปเลย ช่วงนี้เปลี่ยนมาเล่น Nuketown เพราะด่านมันสว่าง เบื่อ Shipment ละ ไอ Shipment ด่านมันใกล้ เอาไว้ปั๊ม ปั๊มพวกลูกซอง ได้ ส่วนถ้าเอาไว้ปั๊ม snipe ก็ไปเล่นใน Shipment ก็ได้นะ ก็ไปเล่นใน Shipment ก็ได้ เพราะว่า เราก็ quickscope อยู่แล้ว คลิปนี้อาจจะยาว เป็นการปลด ก็เป็นอาจจะเป็นคลิป ซี ซี อาร์ อี พี สอง อืม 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 หนึ่งตัว ไม่โดนเลย สองตัว สามตัว สามตัวแล้วนะครับ สี่ตัว อุ้ย เกือบ โห กลางบ้านนะ กลางบ้าน ชืบ มา ครบห้าตัวแล้ว ก็ยิงให้ช็อตไปเรื่อยๆ เพื่อปลด skin ปืน เอ้า ปลด skin ปืนด้วย แล้วก็เผื่อไม่ครบด้วย นอน โอ้ ปุ่ม ได้ตัวเดียว ได้อย่างไร มา หกตัวละ เจ็ดตัว โอ้ hip fire กากลงเยอะ ใส่ tac เลเซอร์แล้ว hip fire แบบ ใช่ไหม มันต้องมีอยู่ในบ้าน นั่นไง โอ้โห แบตเท่าไหร่ เจ็ดสอง โอเค อุ้ย อะไรแป๊บๆอะไรแป๊บๆ ทำไมมากระตุกตรงนั้น กราฟิกผมปรับเป็น low แล้วนะ อืม frame rate นะ เอา high ก็พอ โอเค โอเค ดีขึ้นเยอะฮะ เห็นได้ชัดว่ากราฟิกเน่า นี่ สามหัวติดนะ นี่ โคตรคูลอ่ะ โคตรคูลอะฮะ ปรับกราฟิกเป็น medium ดีกว่า ทนดูภาพไม่ได้ เออ ค่อยดีขึ้นหน่อย แต่ก็ยังเละเหมือนเดิม แล้วผมปาระเบิดเลยของผมเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้มันต้องได้เป็นช็อต เอ็ม วี พี อ่ะ ไอ ไอตอน ไอตอนหลังหลังรถอ่ะ เอ๊ะ นี่ไง ไอช็อตเนี้ย เนี่ย ทำไมช็อตนั้นไม่ได้วะ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าท่านผู้ชมก็เห็นว่าผมทำอะไรลงไป <laughs> ผมจะจำเอาไว้ว่าเป็นนาทีที่สิบสี่ประมาณนี้ ทำไมนานจังเลย นาน <laughs> เออ กว่าจะไอ้นั่น อืม หนักกว่าเดิม นี่ยิงไปกี่ตัวเนี่ย โดนกดไลค์รัวๆ ป๊อปปูล่า นี่ไงได้แล้ว โอ้โห ทำไมเราได้ปืนเยอะอะไรขนาดนี้ โห นี่เราได้ นี่เราปลด quest เดียวนี่เราได้ปืนเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ ได้ทำคลิปรัวๆครับเนี่ย อืม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ปลด Swordfish เอ็ม สิบสาม AS VAL ฟาร์มัส สปีเกอร์ แล้วก็สกา แล้วก็มีปืนที่เพิ่งปลดล็อกมา อู้ ได้ chopper แล้ว อู้ จี เค เอส Phoenix สุดยอด ไปเลย มา มาดูของแต่งที่อัพได้ holographic งั้นวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีครับ